เหมือนเหมือน
พี่ชายรุด หญิงรู้สึกทำไมหญิงถึงไม่โอเคท่านพ่อเด็ดพ่อไม่บอกหญิงเลย ต่อให้นะ
เพลงไม่ต้องครับใส่ฉากเอง
ทำเองได้
ตลก
ฉันทำเองได้จบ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 
คนดูจะห้าร้อยเลยแกเล่นละครนะเพื่อน
คือจะเปิด channel ให้หนูได้หรือยังคะ
ถูกต้องการอะไรพร้อมขาดอะไรนะนะคะ channel ต้องการรายการใหม่ไหมคะ
การละคร น้องจิวการละคร
ไอ้นี่ขอการสลองสองปีนี่
อีพอคอยสิกินแกงหอย กูจะกินกูจะกินวันนี้
บทละครค่ะ ตามอิงตามบทละคร
จะยะบ่ยะพี่ยะบ่ยะจะยะบ่ยะ
พี่ยาบลงวันนี้มันวันพระ
วันนี้เป็นวันพระ ยะมันบาปเนอะมันบาปเนอะ
แม่นาย
อีนาย
อีนาย
อีนายข้าเจ้าว่าข้าเจ้าจะไปทำแกงห้อย <laughs> มีบทอะไรจำแม่นก่อนคิดก่อน
จบไม่ได้ไปแล้วผม
อาศิระ
ตุอักษรค่ะ
อาศิระ
ดูแอปสอนค่ะ อาศิระค่ะ
ฉัน หม่อมฉัน
หมอ
หม่อม
หม่อมหลวง
หลวงมาร
หลวง
มาตี
ตีเทวพรหมคู่มั่นคุณชายวุฒิพัฒน์จุฑาเทพ
ฉันนางสาวศรีสยาม
นี่อ่ะเขาจะเป็นนางเอกให้ได้เราเป็นตัวร้ายจบ
แน่ ดิฉัน ยองแก้ว
เออ
กรองแก้วบุญมี อย่าอย่าค้างนานลูกเดี๋ยวคนอื่นตกใจ
ดิฉัน อะไรเอ่ยจบไลฟ์หนึ่งทุ่มคือไม่ได้อ่านเมนเลย
ฉันจะเล่นฉันจะแข่งมวยชัยยา
เตะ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 
เกิดมาชาตินี้ไม่ ดาราวดีรานินวนา
เฮ้ยดูเหมือนกัน
มนต์นคราชเลือกลิทาด้วยเดชะ
นิทาด้วยเมธาอำนาจบารมี
อาลีเบียวอ่ะ ไอ้นะมันชื่ออะไรนะ ดาราวดี นินวนา
พี่นินวนา จบ
ไม่เคยดู
เราอยู่คนละเซิร์ฟเวอร์
Generation Gap
คือสู้พี่ไม่ได้เลยค่ะน้องพี่ดูหนังหมด
ถูกละครจากวงวงอ่ะคือดูหมดดูทุกตั้งแต่ละครคุณธรรมไล่ขึ้นไป
เอ้ย จิเอ้ยจ้า
ว่าไงพี่ไอ้
อันนี้ปลาบูทองไหม
เออ
พี่กุลทอง
ขอรับบทเป็นปลาบูทองครับ
ไม่น่าว่าคนอื่นเบียวได้นะ
โรยจัน พี่
ถูก
พี่กุลทอง ฉันชบาแก้วเธอล่ะ กองกูเว้ยพูดนี่ นี่ดูบทฉันนะ เจ้าพระยาป่าพงสาวดี จะยืนอยู่ใหญ่ในร่มไม้เรา
แล้วทำไม
ออกมาทำยุทธหัตถีให้เป็นเกียรติยศแก่แผ่นดินเธอ
แกช่วยฉันด้วย
อย่าให้ลำบากแก่ไพร่พลเลย
ต้นไม้
เปิดทางเปิดทาง
จำทัน แล้วเสียงเสียงโอ้
เปิด เปิดทางหยุดทุกคนทุกคนเคยดูปะ
เคยดูครับ
มูกาเด ฟากาเด
บากาเดสุกิ
ซูกิเรโร
นะ
เย้ ไม่เคยดู หนูตกหลุมรักกากล้วย
เขาให้ได้เจอพ่อนะ
แกเขาบอกว่าแกล้มอ่ะหัวกระแทกพื้นหรือเปล่า
การกล้วย ขอให้ได้เจอพ่อนะ มันไม่สำคัญหรอก
ตอนเด็กทันดูแต่โกมินหนูก็ดูค่ะหนูก็ดู
มันไม่สำคัญหรอกว่าจะมี
ก็มีคือใครอ่ะ
ละคร
ชีวิตอยู่ยืน
แกม Generation Gap
มันสำคัญที่ว่า
รู้จักแต่
สังคมมอมเมาเยาวชนมอมแมมสุด
ทำประ ทำประโยชน์อะไรให้แผ่นดินบ้าง ถึงภูผาจะตายไป แต่ความกล้าหาญ
เจ๊เจ๊ลื่นลมแล้วเจ๊เจ็บไหมวะ
จิว จิวหลุดไปแล้ว จริง
คือเมื่อไหร่จะเปิดช่องการละครให้นี่นี่พร้อมทุกบท
ถูก
Forward หนังฝรั่งก็ได้ Even the dew cannot control the weather Certainly not.
ขอโทษนะดูหนังฝรั่งภาคไทย
Hi
ดูภาคไทย
Hello Yes I am M
ฮัลโหล
หมูหอบ
Y
ยังไปซื้อของอยู่ไหม
หนังหนังจีนฉันก็ดูฉันดูภาคจีนใช่ปะแล้วฉันก็
อ่ะจบอ่ะดูยังไง
หมูหอบ หมูหมูหอบ
โอ้ยเจ๊เจ็บปะ
ได้อีกตัวแล้ว
หนัง
ขอบคุณค่ะ อ่ะจบ
หมูหอบ
น้ำหนึ่งเข้าสิงจิวร้อยเปอร์เซ็นต์ถ
โช
ู
น่
ก
เหนื่อย
ะ
เหนื่อย
แปลว่าอะไรพี่ป่าบ้า
เรียนใครการละคร